ใครมี 2 แอปนี้แอปเป่าตังและ True Money Wallet เดี๋ยวจะพาไปสมัครดูรายละเอียดในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะพาไปกู้เงินผ่านแอปนะคะ คัดมานำเสนอ 2 แอปด้วยกันคือแอปเป่าตังและแอป True Money Wallet ค่ะ ซึ่งจะสมัครผ่านแอปได้ 100% ไปเริ่มกันที่สินเชื่อแรกกู้ผ่านแอปเป่าตัง
นั่นก็คือสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ โดยที่ท่านไม่จำเป็นจะต้องมีบัญชีธนาคารของกรุงไทยก็สามารถสมัครได้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสมัครสินเชื่อ เขาจะให้เราเปิดบัญชีออมทรัพย์ของเป่ามีตังก่อน หลังจากนั้นถึงจะสามารถสมัครสินเชื่อได้ค่ะ พอเปิดบัญชีเสร็จ เราก็สามารถสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำได้เลยค่ะ จะให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ต่อเดือน ต้องมีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน จะรู้ผลภายใน 1-3 วันทำการช้าสุดไม่เกิน 1 อาทิตย์นะ จะสมัครได้ทั้งพนักงานประจำและผู้ประกอบการรายย่อยสำหรับพนักงานประจำดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 20% ต่อปี ส่วนผู้ประกอบการดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 22% ต่อปีค่ะ และสามารถผ่อนได้ 12 เดือนถึง 60 เดือนสำหรับเอกสารจะใช้แนบตามอาชีพค่ะ ถ้าเป็นพนักงานประจำ ให้ใช้สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และเอกสารแสดงรายได้เช่น statement ย้อนหลัง 3 เดือน ที่เป็นบัญชีเงินเข้านะ และสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดค่ะ ส่วนผู้ประกอบการรายย่อยจะใช้สำเนาบัตรประชาชน และก็เอกสารแสดงรายได้ย้อนหลัง 6 เดือนถึง 1 ปี ต้องดูหน้าในระบบค่ะว่าเขาขอกี่เดือน ถ้ามีหนังสือผู้ถือหุ้น หรือหนังสือรับรองการจดทะเบียนกิจการอายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป ก็ให้แนบเข้าไปด้วยค่ะ
ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อจาก True Money Wallet กันบ้างค่ะ สินเชื่อ Play Next Extra จะเป็นสินเชื่อเงินก้อนพร้อมใช้ ให้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท สามารถผ่อนของได้ เบิกเงินสดได้ โดยไม่เสียดอกเบี้ยในกรณีเมื่อครบกำหนดจ่าย แล้วเราจ่ายคืนเต็มจำนวน ในกรณีนี้จะไม่เสียดอกเบี้ยค่ะ และในกรณีที่เราเบิกเป็นเงินสด เราจะสามารถแบ่งจ่ายได้นานสูงสุด 24 เดือน โดยจะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 25% ต่อปีค่ะ และในกรณีที่เราผ่อนสินค้า เขาจะให้เราผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ 48 เดือน และเราสามารถเลือกผ่อนได้ 3 แบบด้วยกันนะสำหรับแบบที่ 1 จ่ายเต็มจำนวนเงิน อันนี้จะไม่เสียดอกเบี้ยค่ะ จ่ายแบบที่ 2 คือเลือกระยะการผ่อนชำระ เลือกเป็นรายเดือน อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 25% ต่อปีค่ะสำหรับแบบที่ 3 เลือกใส่จำนวนเงินที่เราต้องการผ่อนชำระค่ะสำหรับคนที่จะสามารถสมัครได้คือจะต้องมีสัญชาติไทย อายุ 20-60 ปี มีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10,000 บาท และที่สำคัญจะต้องไม่มีประวัติการค้างชำระกับสถาบันเงินอื่นค่ะ ส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมให้เตรียมรายการเดินบัญชีที่ขอผ่านโมบายแบงกิ้งที่เป็นไฟล์ PDF เท่านั้นสำหรับพนักงานประจำให้ใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 4 เดือนล่าสุดสำหรับอาชีพอิสระให้ใช้รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนล่าสุดค่ะและนี่ก็คือ 2 สินเชื่อสมัครผ่านแอปเป๋าตังและ True Money Wallet ใครสมัครผ่านแล้วมาเมนแจ้งให้ทราบหน่อยนะคะ ว่าผ่านแล้วเพื่อเป็นทางเลือกให้กับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะขอกู้สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ